แต่เช้าเลยครับผม พอดีเมื่อวานไปช่วยคู่เขยจับปลามานะครับ โอ้โหปลาเยอะมากครับผม เดี๋ยวได้ดูคลิปครับผมว่าปลาเยอะแค่ไหน โอ้โห รอบสุดท้ายสิครับขยงเยอะจริงๆครับผม พอดีมีนา โทรมาเมื่อวานเย็นครับผมโหเกือบมืดเลยบอกผึ้งมากินดอกทองอุไรนะครับเลยก็ไปดูครับแต่มันจะมืดแล้วตามไม่ทันครับผม วันนี้จะไปตามครับผม ก็เห็นบินเป็นสายๆไปเลยครับผม เป็น บินแบบว่า เป็นแถวไปเลยครับผมเฉียดหูไปเลย ก็ไปมัวช่วยคู่เขยจับปลาไม่ได้ไปดูเมื่อวานนะครับผมแต่วันนี้จะไปดูครับ ไปครับผมเดี๋ยวไปดูคลิปกันว่าปลาเยอะแค่ไหน ขยงเยอะด้วยครับผม คลิปนี้ถ้าเกิด พูด ไม่เพราะหรือพูด แบบว่า <laughs> พูดแบบว่า <coughs> อะไรอะ พูด แบบว่าไม่เพราะไม่อะไรกันอย่างเงี้ยครับ ก็ขออภัยด้วยโอ้โหเสียงแหบซะแล้วแค่นี้ครับผม ไปเดี๋ยวไปดูคลิปครับ แป๊บครับผม จอดรถปิดกล้องก่อนครับ สวัสดีครับผมแต่เช้าเลยครับผม วันนี้มาช่วยคู่เขยวิทย์บ่ออีกแล้วครับผม โอ้โห ยังหนาวอยู่เลย เมื่อคืน นอนเฝ้าบ่อครับผมแล้วคู่เขย แต่มีคนมา ลักทอดแหนะครับผม ก็เลย ว่าไปนะครับไม่ อะไรเขามาก พอเราว่าไป กลับมา ผมมัว ไปกินกาแฟที่บ้านครับบอก แล้วคู่เขยบอกเดี๋ยวไปกินกาแฟที่บ้านก่อนกลับมาอีกทีโอ้โหเต็มหนองเลยทีนี้ ไม่ยอมขึ้นครับไปตามพวกมาอีก โอ้โห เราก็ว่าไปอีกครับผมเลยก็ ไม่มีเรื่องอะไรกันครับผม เราก็ไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรเขาเลยปล่อยเขาก็กลับบ้านกันไปนะครับไปเดี๋ยวผมให้ดูปลาครับผม บ่อที่เคยทำคลิปไป เมื่อปีกายครับผม ไปครับผม เนี่ยครับผมจำตรงที่ผมนั่งถ่ายได้ไหมครับ ที่ว่า มีกุ้งมีปลานะครับผมที่ผมนั่งถ่ายตรงเนี้ย นะครับผมแล้วผมเดินคันนู้นนะครับผม ปลาเยอะครับผม บ่อซื้อเขาครับ เดี๋ยวก็จะได้ กลับแล้วครับผม เพียบเลยครับปลา จะวิทย์กันทุกปีครับ อ่ะแฟนผมเก็บหอยอยู่ตรงนู้น เนี่ยครับผมที่ผมถ่าย เนี่ยนอนเฝ้านี่ ที่ผมถ่ายเขาคัดปลากันตรงนี้ครับผมไปลองดูคลิปเก่าได้ครับผม ที่ว่าผมพิมพ์ว่า ขึ้นที่สูงมามากแล้ว ขอลงน้ำบ้างเถอะอะไรนะครับผมลองไปดูได้ครับผม นะครับผมเดี๋ยวไปดูแฟนงมหอยก่อน แฟนงมหอยครับผม นู่น ครูเขยครับกำลังจะลง เอ้ยกล้องถึงแล้ว นู่นครับผม เฮ้ยหวัดดีใหม่ดิเมื่อกี้กูชูไว้นู่น เจ้าโรคจิต ปีนี้เขาก็จะไปตีมิ้งกับผมด้วยครับผมรอหมดบ่อก่อน นะครับ โอ้หอยเยอะครับผมทั้งปลาทั้งหอยเลยเยอะมาก โอ้แฟนผมเก็บเพลินเลยครับผมเดี๋ยวผมจะลงไปเก็บหอย ให้เขาเอาหอยไปเก็บบ้านก่อนใส่ถุงไปมั่งแล้วครับผมหอยทั้งนั้นเลยครับผมโอ้โหย้อนแสงหน่อยครับเนี่ยมืดๆเนี่ยหอยทั้งนั้นเลย
นี่ดูตัวซะก่อนนะครับ
นู่นครับผม หอยเยอะครับผม ถ้าเก็บจริงๆใส่ตันไม่อยู่ครับ อันนี้เรื่องจริงครับผม ไอ้นู้นเริ่มแล้วครับผม <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวขอเก็บหอยก่อนเดี๋ยวปลาขึ้นเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับผม นี่ครับปลา เยอะจริงๆครับผมเหมือนวันนั้นเลยแกบดำอีกแล้ว นี่ครับผม ปลาทั้งนั้นเลยครับผม เจ้าโลกิต รวยครับผม คนเขามีทุนเนาะเราไม่มีอ่ะ <laughs> นู่นครับผมเกียมแล้วไปครับผม เดี๋ยวรอปลาขึ้นครับผมเดี๋ยวจะถ่ายดูครับ อ่ะเอาขึ้นมาแล้วครับผมลูกปลา
หน้างานใช่ไง
ดูครับผมเยอะมากครับ
หาย มาดูแต่ดูไอ้เด็กจังไรมันทำ
เอาขึ้นมาคัดครับผม
แม่มันก็ไม่บอก
ปลาใหญ่ยังไม่ได้เอาขึ้นครับ
รอนะ
สวัสดีครับเย้
พ่อ
ทางนี้ก็สวัสดีครับ
พ่อ พ่อตั้งกล้องแล้วก็
ทางนี้สวัสดีครับทางนู้นจอกใหญ่เลย
พ่อไม่ดูสถานการณ์เลยอะ
เสียงไปเลยมั้ง
เดี๋ยวนี้มา
หาย
ไปไหม
ไม่เอาเลย
อย่างนั้นเดี๋ยวคอยดูปลาใหญ่ขึ้นครับผมปลาเล็กไม่ไหวแล้วครับผมรู้สึกจะมีปัญหากันซะแล้ว
เคลียร์ก่อน
แล้วไง
ใหญ่มากเยอะมากครับ
เอานี่เทไปนู่นนะฉันจะเอากระแป๋ง น่ะระวังด้วยแหยง
เทไหน
ตีน
เทไหนอ่ะ
เนี่ยไอ้แหยงกับไอ้กดไอ้ฉันปนกันไปแล้วอ่ะ
บ่าไงมันโคนกันไม่ได้
ฉันปนไปแล้ว
ขยง เป็นลาบเนี่ยปรากฏ
แน่นอน
ยังไม่เสร็จเลยครับขึ้นมาอีกแล้ว นู่นครับผมกองสองกองแรกยังไม่เสร็จเลย ยังเหลือเยอะเลยครับผม
ถ่ายจริงก็ปลา
โน่นลูกชายครับผมถอดเสื้อเก๊ก ใน
ครับ
ไปครับผมคัดปลาต่อ เสร็จหนึ่งกอง
โอเค
อันนี้กองที่สอง
ถ่ายหีหนูปะนะพ่อ เดี๋ยวปิดก่อน
<laughs> มึงจะพูดทำไมวะ
นี่มีจี
นี่ครับยังเริ่มต้น
ออกนอกไปเลย
ติดกล้องไปแล้ว
ก็คงไม่ได้หรอกพ่อ
ปลาเยอะครับผม
ไม่ได้ เจ้าของร้านดอกไม้
นี่โรคจิต
สวัสดีครับ
โอ้เยอะจริงๆเนี่ยลูกปลาอะไรครับผมที่คัดไว้
เขาสั่งไอ้เคอร์ฟิว ร้านดอกไม้
ไปครับผมเดี๋ยวไปช่วยเขาคัดอีกครับ
จะมารับที่ตายนะ ให้มาทำผ่าปลา ไปเขากินอย่างเดียวไม่ได้เอามาเก็บให้เขาอ่ะ
ทำท่า ปลาใหญ่ยังไม่ขึ้นมั้งวันเนี้ย
ยัง
โอ้โห
เลยก็เอา
ไปครับผม รอบสามครับ เพิ่งเอาขึ้นมายังไม่หมดครับผม กำลังเอาขึ้นอีก นี่คัด แล้วครับผม นี่ดูเนื้ออ่อนครับผม เอาไป รอบแล้วครับผม เยอะครับผม ปลาใหญ่ยังไม่ได้จับเลย
กระโจเนี่ยกระโจ
อันนี้
ถ้าเรื่องว่าพ่ออ่ะ
<laughs> นางเอกในวง
โยชิชาแนลอ่ะ
โอ้โหรอบนี้ไม่ไหวเลยครับขยงเยอะครับผม คัดยากมาก
ถูกก็เยอะไปกันมา
ชะโอนก็เยอะครับเนี่ยขยงไอ้กด นี่ชะโอนครับผม โน่นโน่นโน่นครับผม เพียบเลยครับผม ขายโลเท่าไหร่ขนาดเนี้ย
250
250
บ้า200 300แล้วแต่ขนาดไซส์
โอ้โห คัดยากครับผมขยงเยอะมาก นี่ก็ดีครับ
โอ้ยดีใจจริง
ไอ้เท่านี้เหรอ
ๆจ้าป้า ปลามันน้อยอ่ะปลาไม่ค่อยมี
ไปขอคัดปลาก่อนครับ
เรา
ลูกปลา
คัดไปหมดเลยไอ้ถุงแช่ใส่ได้ไหมพี่
<coughs> เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย
ก็ไม่ได้ไปไม่ได้
นี่หลานครับผม
ไม่เล่นอะไร
หวัดดีสิ
บาย
<laughs> หลานครับ
นึกว่าอยู่ไหนกันหมด
ไปเดี๋ยวผมขอคัดปลาก่อนครับ เอาขึ้นมามั่งแล้วครับผมปลาช่อน
วิจารณ์เลยว่าคนไม่พอ แล้วก็พนักงานมีแบบ
หมดแล้วครับผมปลาเล็ก
กินอะไรอย่างนี้
เหลือแค่นี้ครับผม อันนี้ครับผม
แต่ถ้าต้องขี่รถเอาปลาไปถ่ายแกใช่ไหมแม่ หรือว่าขี่กลับไปเลยเจอเนี่ย
เย็นเลย
ไม่รู้สิ
ต้องจับพรุ่งนี้อีกวันครับผม หลังจาก จับปลาให้คู่เขยเสร็จครับผม พอดีมี ลูกค้าครับผมสั่งหอยโอ้โหแต่มันมืดหน่อย ยังไม่แจ้งครับผม เลยตัดตูดให้เขา12 โลครับผม ก็ ในบ่อคู่เขยเนี่ยเก็บมาเลยนะครับ เขาสั่ง2 โลก็เลยตัดให้เขา ก็เสร็จแล้วครับผม12 โลเดี๋ยวจะเอาไปส่งเขาแล้วครับผมเลยแค่หน่อยเดียวครับผมนี่ครับ ก็เสร็จแล้ว ไปครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ สวัสดีครับ